สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ มาพบกับ Channel YouTube นะคะ ฟอร์ด โปรดีดี นั่นเองค่ะ เรรินที่ปรึกษาการขายของ Ford พระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มารีวิวแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในส่วนของรถของครอบครัวที่เป็นกระแสนิยมมากๆนะคะ ในทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบนั่นเองค่ะ วันนี้เรรินมากับรุ่นนะคะ ราคาเริ่มต้นของ Everest สิบ นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นกับ สี่พัน บาท พื้นฐานของรถคันนี้มากับสีอลูมิเนียมเมทัลลิกหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แต่เราได้ทำการแต่งนะคะ หมดจดหมดคราบของสีอลูมิเนียมไปเลย นั่นคือแต่งเป็นสีเทาแลมโบนะคะ หรือสีโค้ดสีของ Conquer Grey ของ Raptor นั่นเอง ซึ่งเป็นสีที่ยอดฮิตแล้วก็ท็อปฮิตณเวลานี้เลย รุ่นนี้เข้ามากับตัวเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง การแต่งในวันนี้ที่ลูกค้าได้รับนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นนะคะ คันนี้ไม่ไม่ใช่สีในแคตตาล็อกนั่นคือสีของ แลมโบ นั่นเองค่ะ ที่เป็นสีนิยมนะคะ ตัวนี้เราทำการ wrap เป็นสติกเกอร์ทั้งคันนะคะ หมดจดทั้งภายนอกภายในนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เราใช้เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ความหนาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน การรับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มๆเลยค่ะ อายุการใช้งานบอกได้เลยค่ะ ยาวนานเลยนะคะ จนกว่าลูกค้าจะลอกออกกันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ และที่เพิ่มเติมนะคะก็อะคริลิกคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ บนฝากระโปรงติดตั้งให้เพิ่มเติมแบบนี้เลย กระจังหน้าค่ะ เรามากับกระจังหน้านะคะ ทรง Raptor รุ่น วี หก นั่นเองค่ะ ตัวอักษร Ford นะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะ F O R D พร้อมไฟนะคะ ที่เป็นไฟ Daylight นะคะ บนกระจังหน้านะคะ เป็นขีดขาวๆเพิ่มเติมให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นขีดยาวขีดสั้นเลือกได้แสงสีขาวแสงสีส้มนะคะ ตามความชอบของลูกค้าเลยค่ะ ใส่ข้อไฟหน้านะคะ แบบดำเงาดูพรีเมียมหรูหราให้เพิ่มเติมแบบนี้เลยค่ะ และยังมาพร้อมกับการแต่งหล่อด้วยชุดงานแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันของวิกเตอร์นั่นเอง ตัวนี้เป็นการใส่ชุดครอบลงไปนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าถอดกระจังหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมออกนะคะ ตัวนี้ก็ทำสีให้เข้ากับสีตัวรถที่เราทำมาด้วยค่ะ สีแรมโบนั่นเองค่ะ ด้านข้างตัวรถเรามาเพิ่มกันในส่วนของคิ้วล้อดำเงาขนาด สาม นิ้วนะคะ เข้ากับตัวรถเนียนเรียบกับตัวรถนะคะ เพื่อให้ match กับชุดงานล้อเดิมของโรงงานนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะของ Ford นะคะ ติดคู่ตัวรถมาแบบนี้เลย ลูกค้าต้องการสมรรถนะเดิมๆโรงงานการขับขี่เดิมๆนะคะ ไม่เน้นออฟโรดนะคะ ก็ ใช้กันไปเลยค่ะ ในส่วนของแม็กและยางโรงงานนะคะ กับไซส์ที่ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง กระจกมองข้างเราก็ทำการ wrap สติกเกอร์ให้เป็นดำเงาดูคมเข้มหล่อแล้วก็เพิ่มเติมอะคริลิกเรนเจอร์เอ่ออะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ข้างตัวรถให้แบบนี้ทั้งซ้ายและขวานั่นเองใส่เบ้ารองมือเปิดประตูให้ คิ้วกันสาดเราก็ติดให้นะ แต่คันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมนะคะ ข้างบนราวหลังคารุ่นนี้เขาก็มากันสีดำด้านให้อยู่แล้วนะคะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตติดคู่ตัวมากับเอเวอเรสต์นะคะ เพิ่มเติมชุดสปอยเลอร์ของงานวิกเตอร์นะคะ เพิ่มความยาวให้แบบนี้เลย แล้วก็หล่อเพิ่มเติมนะคะกับชุดไฟท้ายนะคะ งาน แอล อี ดี ของศูนย์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราก็ถอดเปลี่ยนชุดไฟท้ายชุดเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดไฟงาน แอล อี ดี เพิ่มเติมให้ค่ะ ฝาท้ายของรุ่นนี้นะคะ ก็ยังเป็นแมนนวลอยู่นะคะ เป็นโช้คอัพแบบนี้เลย ภายในปูพรม หก ดี เลือกสีเลือกแบบได้นะคะ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ เวลาเรา ปูนะคะ พับเบาะนะคะ ก็จะราบเรียบยาวแบบนี้ได้เลย ลูกค้าก็ไปนอนแคมปิ้งได้เลยนะคะสำหรับรถครอบครัวรุ่นนี้นั่นเองค่ะ อ่า ด้านหลังนะคะ เราก็ยังมีกล้องถอยจอดพร้อมกับจุดเซ็นเซอร์นะคะ ถอยจอดให้ สี่ ตำแหน่งนะคะสำหรับด้านหลังของรุ่น Everest นั่นเองค่ะ กันชนท้ายชุดงานวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วนี่คือการหล่อแบบ พรีเมียมนะคะ หล่อด้วยสี แลมโบนั่นเองค่ะสำหรับรุ่น Everest สิบ รุ่นนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นกับ สี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาพูดคุยกับเรลินได้ว่าแต่งแบบนี้เพียงเท่านี้ใช้งบประมาณบอกได้เลยว่า ไม่มากค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าสนใจก็ติดต่อทักหาเรลินได้นะคะ ช่องทางติดต่อเรลินทิ้งลิงก์ไลน์ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้ สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง เรรินฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วยังไงก็มาเจอกันพบกันพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของคลิปดีๆ รถแต่งสวยๆหล่อๆจากฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ และยังไงก็มาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ